ชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีมีนนะคะลัคนามีน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีมีนลัคนามีนจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการดูดวงชะตาโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงแต่ดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่งนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบนะคะ ในการตัดสินใจแล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้วมีดวงชะตา มีลัคนาสถิตในราศีมีนนะคะ สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เป็นราศีในธาตุน้ำ หมายถึงการมีน้ำใจนะคะ สัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูปปลาว่ายเวียนวนนะคะ ก็หมายถึงการที่หมุนเวียนไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ แล้วก็ มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวแห่งบุญแห่งกุศล เป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ในธาตุน้ำเนี่ยจะสื่อถึงความใจดีนะคะ ความเป็นผู้จาคะ ความเป็นผู้มีน้ำใจนะคะ ต้องให้เขาก่อน เราถึงจะได้มา ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะคะ ในตอนนี้นะคะ ดาวจรก็คือดาวพฤหัสเนี่ยจรอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ ยาวเลยจนถึงประมาณเกือบเกือบกลางปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่ชาวราศีมีนจะมีโอกาสที่จะสร้างเงิน มีรายได้เข้ามานะคะ มีความสำเร็จที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะ เราได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ก็จะฟื้นอีกทีนึงนะคะ เหมือนเราได้ตื่นได้ฟื้นขึ้นมาการเงินเราจะดีขึ้น ทีนี้ อ่า มันก็จะอยู่กับ ตอนนี้ก็คือเขาก็จะโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูซึ่งมาจากภพวินาศ เจ้าเรือนวินาศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายก้อนใหญ่ๆเข้ามา รายรับเนี่ยอาจจะมีมาแบบ อ่า ได้หลายทิศหลายทาง มีมาได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ต้องใช้ อ่า ความแอคชั่นหน่อยๆนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะสร้างผลงานสร้างเงินสร้างรายได้จากความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นหลัก ทีนี้พอมีดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศอยู่ด้วย แล้วขณะนี้ปัจจุบันนี้ดาวพระเสาร์ก็โคจรเข้าสู่ภพวินาศนะคะ มาจากเจ้าเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นโอกาสดีที่ชาวราศีมีนจะได้ชำระสะสางปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ หนี้สินเก่าๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นอิสระ เพื่อทำให้ตัวเองมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงิน ชาวราศีมีนในช่วงเวลานี้จะไม่คิดอะไรมากนอกจากว่าฉันจะทำยังไงที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามานะคะ ก็ สามารถที่จะทำได้หลายทางท่านใดที่อยากจะทำออนลงออนไลน์นะ สนับสนุนนะคะ เหมาะเลยนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องใช้ความสามารถพิเศษ เฉพาะตัวบางทีมันไม่ได้มาง่ายๆนะคะ บางทีมันต้องใช้ อ่า ความเฉลียวฉลาดไหวพริบปฏิญาณส่วนตัวนะคะ ที่จะทำให้เราโดดเด่นขึ้น แล้วก็ถ้ายิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะทำให้เรามีเงินมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ทีนี้อ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ สหัชชะแปลว่าอ่า สังคมเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมี สังคมที่แตกต่างออกไป หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น สังคมใหม่ หรือมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ทุกอย่างเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เราตัวเราเนี่ย ใช้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเนี่ยนำทางเข้าไปสู่สิ่งที่จะทำให้เราสำเร็จก็คือการเงินนะคะ ในเป้าหมายในขณะนี้นะคะ ในตำแหน่งพันธุในเรือนพันธุมีดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธอยู่นะคะ ดาวพระพุธอยู่ถึงวันที่สี่นะคะ เดี๋ยวก็ย้ายเข้าเรือนปุตตะนะคะ ในเรือนพันธุเนี่ยมีดาว พระพุธเป็นเกษตราธิบดี แล้วดาวพระอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคมาจากภพอริ มันเป็นโอกาสที่จะทำให้เรามีเงินนะคะ มีเงินเข้ามาแล้วก็มีรายได้เข้ามาที่จะมาชำระสสาง หนี้สินเก่าๆหรือทำให้เรามีความหนักแน่นในเรื่องของการเงิน มีเงินเข้าบ้านนะคะ แต่มันก็มีออกแต่ว่าก็ยังดีกว่ามันไม่มีเข้านะคะ ทีนี้มีดาวพฤหัสขอโทษค่ะ ดาวพระศุกร์และดาวอังคารเข้าสู่ภพปุตตะนะคะ ดาวพระศุกร์ก็คือ ดาวเรือนสหัชชะกับกระดุมพระเข้าภพปุตตะเอาแหละ พระศุกร์เนี่ยจะเป็นเรือนสหัชชะแล้วก็เรือนมรณะ ส่วนพระอังคารก็จะเป็นกระดุมพระกับสุภะนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะคะที่จะ มี โครงการใหม่ๆ มีโอกาสที่จะมีคนคอย ช่วยเหลือสนับสนุนให้เรื่องการงานการเงินสำเร็จไปได้นะคะ โครงการใหม่ๆที่เราตั้งขึ้นมาก็จะเป็น โอกาสที่จะทำเงินมาอีกก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่านิ่งดูดายนะคะ ต้องแอคทีฟให้มากนะ เมื่อดาวประจำตัวอยู่กับดาว ดาวพระอยู่กับดาวโจรนะคะ มันจะต้องมีวิธีที่จะทำให้เรา ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองให้ได้นะคะ มีดาวพระเกตุอยู่ในภพอรินะคะ ปัญหาทั้งใหม่ทั้งเก่าก็จะเข้ามารุมเร้าเรานะคะ รวมทั้ง เรื่องราวใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้เราจะต้อง ใช้ความสามารถในการแก้ไขปัญหานะคะ ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีมีนเนี่ยเป็นช่วงที่ท้าทายมากนะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการ การงานนะคะ แล้วก็ เงินดีงานดี งานจะมาเงินจะมามันอยู่ที่ตัวเราเลยเหมือนกับว่าดาวประจำตัวเราก็ได้ราชาโชคด้วย เพราะฉะนั้นใครโดดเด่นในเรื่องอะไรนะคะ ขุดออกมาใช้นะคะ ต้องทำเพราะว่าเมื่ออยู่กับดาวพระราหูไม่ได้มาง่ายๆนะคะ แล้วก็แต่ถ้าไม่ละความพยายามสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะเอาละค่ะเรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ ว่าพลังงานของไพ่เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนในเวลานี้นะคะ ว่าดาวการงานเนี่ยเป็นดาว พฤหัสนะคะ ดาวกัมมะเป็นดาวพฤหัส ก็อยู่ในเรือนการเงินนะคะ ก็บ่งบอกว่างานและเงินเนี่ยมาพร้อมกันเลยนะคะเอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะสำหรับเรื่องการงานได้ไพ่คิงถ้วยนะคะ คิงเหรียญอ่า ดีจัง The Emperor The Moon นะคะ งานในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าเจ้านายนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาง่ายๆอย่างที่บอกนะคะ มีไพ่ The Moon เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวพิเศษจริงๆนะคะ ที่จะนำเสนอผลงานตัวเอง หรือที่จะ ใช้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ หรือว่าไปติดต่ออะไรกับใครให้ผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ แต่คุณช่วงเวลานี้ในเรื่องของการงานจะมีคนคอยช่วยเหลือ แล้วก็มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ ลองดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอ The Moon เข้ามาเนี่ยนะคะ พลังงานของไพ่ในช่วงปลายๆเนี่ยอาจจะทำให้กลางกลางเดือนนะคะ ปลายปลายสัปดาห์ประมาณช่วงก่อนถึงวันที่สิบห้า ช่วง อาทิตย์ที่สิบห้าจะ จะถึงกลางเดือนนะคะ จะมี ดาวพระพุธดาวพระเกศก็จะย้ายเข้าสู่ปุตตะนะคะ ช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่สามารถสร้างผลงานได้นะคะ สามารถที่จะทำโอกาสที่ดีให้กับเราในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็เสนอโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ พอมีไพ่ The Moon เข้ามาเนี่ย The Moon บางทีก็สื่อถึงความ ความคิด ความรู้สึกข้างในลึกๆของเรานะคะ ต้องเปิดใจแล้วก็ต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรนะคะ อย่าเป็นไปตามไพ่เราต้องมองด้านกลับนะคะ ในเมื่อสามใบมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ อ่า เราจะเข้าไปหาใครเนี่ย เราจะพูดยังไงให้เขาแบบตอบรับ ในตัวเรานะคะ หรือว่าใครที่ขายออนไลน์ หรือว่าใครที่ทำงานมี เจ้านายนะคะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน เอาอกเอาใจเป็นพิเศษหน่อย เขาอาจจะเพ่งเล็งผลงานเราอยู่นะคะ หรือว่าตั้งแง่งอนต่างๆ แต่ว่าใจเย็นเข้าไว้นะคะ เอาน้ำเย็นเข้าไว้ เราต้องคิดว่าเราต้องให้ ให้ ให้ใจเขาก่อน แล้วเราจะได้นะคะ ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินจะเป็นยังไงบ้างนะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ควีนถ้วย สี่ดาบแล้วก็เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญเอาแหละก็บอกว่าการเงินก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะคะ คุณปรารถนาเงินอะไรนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ การเงินน่ะถึงแม้ว่าเงินที่คุณรอคอยนะคะ ก้อนใหญ่ มันก็จะตกถึงคุณ แต่มันอาจจะไม่ได้มาได้ทั้งหมดนะคะ แต่แต่ว่า มีเก้าเหรียญหนึ่งเหรียญเข้ามาการเงินน่ะ ที่จะคอยจะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้จะมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอให้คุณทำใจ ขอให้คุณเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ คิงถ้วย ควีนถ้วย เป็นไพ่แห่งการมีน้ำใจ เป็นไพ่แห่งการช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็เปิดใจเขาให้ได้ก่อนนะคะ ทุกอย่างแล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เราต้องข้ามความเป็น The Moon คือความเศร้าหมองในจิตใจหรืออย่าไปตกอยู่ใต้อำนาจของ ปัญหานะคะ พอรู้ว่ามีปัญหาเนี่ย ต้องลุกขึ้นมาแก้ไขสถานการณ์ให้ได้เลยนะคะ อย่าเศร้าหมอง ถ้าเศร้าหมองแล้วเงินไม่เข้า ทำทำใจให้ดีนะคะ สี่ดาบมันเป็นเหมือนกับ สถานะของเราซึ่งเคยรอคอยอะงานเงินที่เรารอคอยมา เงินที่เราต้องการมา คือเราก็อดทนรอคอยเงินก้อนใหญ่มา แต่ว่าไม่ได้มาทั้งหมดก้อนเดียวนะคะ จะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ แต่มาไหมมานะคะ แล้วก็มีไพ่ในลักษณะที่ดีนะคะ ก็เป็นโอกาสที่คุณได้สร้างผลงานไว้แล้ว เดี๋ยวมันก็จะตามมานะคะ อาจจะ ช้าเร็วต่างกันนะคะ แต่ว่าด้วย ความที่ว่าเป็นดาวพฤหัส เป็นดาวบุญ ดาวน้ำใจ ดาวการแห่งการจาคะในธาตุน้ำนะคะ ถ้าใครเชื่อเรื่องบุญเนี่ยก็แผ่บุญนะคะ ให้บุญแผ่บุญหรือว่าทำใจเย็นทำความสงบในใจ มันจะเป็นพลังงานที่จะดึงดูดเอาความสำเร็จเข้ามาให้กับเรานะคะ ไปเจอใครก็ยิ้มไว้ก่อนนะคะ ไม่น่าบึ้งนะ ไม่ใช่เดอะมูนนะคะ ต้องยิ้มต้องเปิด เปิดใจนะคะ อ่ะ ดูความรักบ้างนะคะ ความรักชาวราศีมีน ลัคนามีนในช่วงเวลานี้จะออกมาอย่างไรบ้างนะคะ มีไพ่ เด็กถือถ้วย Page of Cups Temperance แล้วก็ ไพ่ The Tower ห้าถ้วยนะคะ ในเรื่องของความรักช่วงนี้ไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ วิบวิบแวบแวบเข้ามายังไม่สามารถเอาสาระและแก่นสารอะไรได้นะคะ ดาว พระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ คู่ครองปัตตนิหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ ในเรื่องความรักก็ไปเป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุแต่อยู่กับดาวอริ นะคะ บางทีก็ต้องอาพูดจาอะไรกันก็ต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจนะคะ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา Temperance เนี่ยหมายถึงว่าการที่ เราจะต้องเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกบางทีแบบ คืออารมณ์ของคนที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะคะ เป็นการโฟกัสในเรื่องของการเงิน บางครั้งมันอาจจะทำให้ความรักเนี่ยไม่ ไม่โรแมนติกไม่สมหวังนะคะ หรืออาจจะไม่ได้คิดเรื่องความรักเลยนะคะ หรือบางคนเพิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่งเกิดปัญหากับเรื่องของความรักมาอะไรมานะคะ ตอนนี้ก็บ่งบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะคะ The Tower เข้ามา ก็เป็นการที่ รู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวจะดีกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆเหงาๆนะคะ ที่ทำให้เราพอ บางทีคิดถึงเรื่องดีก็ยิ้มได้ แต่บางทีคิดถึงเรื่องร้ายก็เศร้าหมองลงนะคะ ก็พยายามเปิดใจนะคะ อาจมันมีคนที่จะเข้ามานะคะ แต่ว่าเรายัง ยังไม่ออกจากปัญหาเดิมอะ ยัง ยังไม่ออกจากจุดเดิมของเรา มันก็จะยากที่เราจะ พบเจอใครได้ในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เปิดใจมันทุกเรื่องนะคะ สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือว่าเรื่องของความรักนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมเรื่องของโชคลาภกันบ้าง อ่ะ ขอให้มีโชคนะคะ แต่ไพ่โชคขึ้นในตำแหน่งการเงินแล้ว น่าจะมีโอกาสที่ดีเรื่องของ อ่า โชคลาภนะคะ เป็นไพ่พระนะคะ ไพ่พระขึ้นมาใบแรก อ่ะ อย่าลืมนะคะ ไปเติมบุญเติมกุศลทำบุญก่อน ต้องให้เขาก่อนน่ะ มันเป็นราศีแห่งการเสียสละไง สายน้ำหมุนเวียนนะคะ น้ำนิ่งไม่ได้นะคะ น้ำนิ่งเงินไม่เข้า ไพ่พระนะคะ แล้วก็ควีนไม้เท้า คิงไม้เท้า เด็กไม้เท้า อ่ะ ให้เขาก่อนนะ ถ้าจะมีโชคมีลาภ แต่จะมีโชคมีลาภก็คือในเรื่องของการงาน อาจจะทำให้งานเราดีขึ้นโดดเด่นขึ้น มีคนเห็นผลงานของเราขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะได้จับงานใหม่ มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ เป็นการเพิ่ม รายได้ เป็นการเพิ่ม โอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการงานนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ กำลังมาดีเงินกำลังมาดีนะคะ งานก็กำลังจะดี เพราะฉะนั้น มีไพ่เดอะมูนเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งเวรกรรมนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อเรื่องบุญกุศล เราก็ไปทำบุญทำกุศลอุทิศให้ แก่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ขอให้อย่าได้ขัดขวางเส้นทางการงานการเงินของเราอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมี เกิดปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น ด้วยพลังงานที่ดีด้วยอำนาจแห่งบุญนะคะ จะนำพาสิ่งที่ดีๆมาให้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็หวังว่า คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมา แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่ต้องการจะตรวจสอบดวงชะตาโดยส่วนตัวนะคะ ฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ